ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชัยครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับวันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินพร้อมบ้านนะครับหนึ่งหลังนะครับครับตอนนี้เราอยู่กันบริเวณไหนครับพี่ชายครับ
ครับเราอยู่กันในเขตตำบลหนองน้ำแดงนะครับ
ครับผม
โครงการที่เราจะพาทุกท่านมาชมเนี่ยคือ The Paradise เขาใหญ่
ครับผม
นะครับการเดินทางมายังโครงการนี้เนี่ยง่ายและสะดวกที่สุดเลยก็คือเข้ามาตามถนนธนรัตน์นะครับถึงกม.ที่
ครับผม
9 จะมีแยกทางขวามือนะครับเข้ามายังแถวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบ้านเขาวง
ครับ
นะครับเราขับรถเข้ามาในซอยนี้ระยะประมาณสัก 2.5 กิโลเมตร ก็จะถึงที่ตั้งโครงการแล้วล่ะครับ
ครับผม
นะครับเรากำลังจะพาทุกท่านมาชมบ้านนะครับสไตล์โมเดิร์นหลังหนึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 240 ตารางวา
ครับผม
นะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตัวที่ดินเนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล 440 เมตรนะครับตัวอาคารเนี่ยเป็นอาคาร 2 ชั้นนะครับตัวที่ดินเนี่ยนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหน้าส่วนที่ติดถนนในโครงการเนี่ยมีระยะประมาณ
ครับผม
20 เมตรนะครับแล้วก็ยาวเข้าไปเนี่ยประมาณสัก 50 เมตร
ครับผม
นะครับตัวบ้านเนี่ยจะไปอยู่ทางด้านท้ายที่เรากำลังจะพาทุกท่านเข้ามาชมบริเวณบ้านนะครับ
ครับผม
ด้านหน้าเนี่ยก็จะพบกับสระว่ายน้ำนะครับขนาด 3.5 คูณ 5 เมตร ลึก 1.2 เมตรนะครับแล้วก็ตัวบ้านซึ่งสร้างเนี่ยเป็นลักษณะสไตล์โมเดิร์นนะครับเป็นบ้าน 2 ชั้นมีขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องอเนกประสงค์นะครับพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 250 ตารางเมตรนะครับตัวบ้านเนี่ยสร้างมาแล้วประมาณ 7 ปีเรากำลังจะพาทุกท่านเข้ามาชมภายในตัวบ้านกัน
ครับ
นะครับ ตัวบ้านเนี่ยสร้างยกพื้นเนี่ยสูงจากพื้นดินเดิมประมาณสัก 60 เซน
ครับผม
นะครับ ตัว ที่ดินเนี่ยก็ถมขึ้นมาเป็นเนินแล้วก็บ้านเนี่ย มาสร้างอยู่บนเนิน
ครับ
นะครับเนินไม่ได้สูงนะครับเป็นเนินเตี้ยๆครับตรงนี้เนี่ยส่วนที่เราพาทุกท่านเข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นโถงกลางบ้านนะครับปัจจุบันท่านเจ้าของก็ตั้งเป็นโต๊ะพูเอาไว้1โต๊ะนะครับ แล้วก็มีโต๊ะอาหารส่วนทางด้านหลังโต๊ะอาหารเนี่ยก็จะเป็น ห้องครัวนะครับห้องครัวห้องนี้นะครับก็มีประตูกระจกกั้นเพื่อป้องกันกลิ่น จากการทำอาหารนะครับ
ครับ
ก็มีเคาน์เตอร์มีตู้เก็บของพร้อมเลยนะครับเคาน์เตอร์นี่เป็นเคาน์เตอร์ยาวเลยนะครับออกจากห้องครัวเดี๋ยวเราจะพามาชมห้องอเนกประสงค์นะครับอยู่ทางด้านขวามือของตัวบ้านซึ่งห้องนี้เนี่ยสามารถจะทำเป็น ห้อง รับแขกหรือเป็นห้องพักผ่อน
ครับ
เป็นห้องคาราโอเกะได้หมดเลย
ได้หมดเลยหรือว่ามองว่า อยากจะปรับเป็นห้องนอนก็ยังได้
ก็ยังได้ใช่ครับ
นะครับ ตัวบ้านก็โปร่งโล่งสบายมากเลยนะครับพี่ชายครับ
ครับบ้านหลังนี้เนี่ยเน้นกระจกนะ
ครับ
ครับทุกห้องเนี่ยมีกระจกเกือบจะรอบด้านเลย
ครับผม
ออกจากห้องอเนกประสงค์ห้องนี้นะครับเราจะไปทางฝั่งซ้ายของตัวบ้านกันพื้นที่ส่วนที่ต่อจากห้องครัวเนี่ยนะครับก็จะท่านเจ้าของบ้านเนี่ยทำเป็นลานซักล้างเอาไว้อยู่ภายในตัวบ้านเลยนะครับ
ครับผม
ก็มีตั้งเครื่องซักผ้าเอาไว้นะครับมีต่อก๊อกน้ำเอาไว้ แล้วก็มีประตูที่จะสามารถออกไปยัง ด้านหลังบ้านได้นะครับติดกับส่วนที่เป็นลานซักล้างนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับบริเวณชั้นล่าง ห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับแยกส่วนเปียกส่วนแห้งเอาไว้ซึ่ง มีขนาดใหญ่นะครับห้องน้ำห้องนี้มีขนาดใหญ่ เอาละครับเหลืออีกห้องหนึ่งบริเวณชั้นล่างนะครับก่อนที่จะขึ้นบันไดไปยังชั้น2ก็คือห้องทางฝั่งซ้ายมือของบันไดนะครับ อยู่โซนทางด้านหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนนะครับ
ครับผม
ห้องนอนทุกห้องเนี่ยท่านเจ้าของติดตั้งแอร์ไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีตู้เสื้อผ้ามีเตียงนอนห้องนี้เนี่ยจะใช้ห้องน้ำรวมนะครับที่อยู่ด้านหน้าห้องที่เมื่อสักครู่เราพาทุกท่านไปชมมาก็เช่นเคยครับห้องนี้ก็ติดตั้งกระจกไว้3ด้านเลยทีเดียว
ครับผม ครับ
ดูโปร่งมากๆเลยนะครับเอาละครับจากห้องนอนชั้นล่าง เดี๋ยวเราขึ้นไปชมอีก3ห้องนอนบริเวณชั้น2
ครับผมพอเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าการจัดเรียงห้องนอนเนี่ยครับก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะฮะ
ใช่ครับตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นมาอย่างบริเวณชั้น2นะครับบันไดทางขึ้นเนี่ยมีความกว้างประมาณสัก1.20 เมตรนะครับท็อปด้วยไม้สนนะครับ
ครับ
ตัวบันได
ครับ
นะครับแล้วก็มี chandelier ขนาดใหญ่ บริเวณโถงบันไดท่านเจ้าของบอกว่าซื้อมาเฉพาะ chandelier เนี่ย ชุดนี้ก็ 200,000 กว่าบาท
ครับ ซึ่งก็ สวยมากๆนะครับเทียบกับผ้าม่านด้านหลังเนี่ยนะครับ
ใช่ครับดูอลังการมากเลยนะครับเอาละครับขึ้นมายังชั้น2ห้องแรกที่เราจะพามาชมก็คือห้องทางฝั่งขวามือของเรานะครับหลังจากขึ้นบันไดห้องนี้จะอยู่โซนทางด้านหน้าบ้านนะครับภายในห้องเนี่ยก็ครบครันไปหมดแล้วครับมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับตู้เสื้อผ้าแล้วก็เตียงนอนภายในห้องนอนห้องนี้ก็มีห้องน้ำนะครับแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยจะสังเกตทุกห้องของบ้านหลังนี้เนี่ยท่านเจ้าของบ้านจะใส่เตียงนอนพิเศษเอาไว้
สวยงามมากๆครับผม ครับ
นะครับก็คือที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเช่าพัก
ครับผม
นะครับบ้านหลังนี้สามารถรับสมาชิกที่จะเข้ามาพักได้เนี่ยน่าจะประมาณสัก20 คนได้เลยนะจากที่เรานับจำนวนที่นอนที่มีอยู่นะครับออกจากห้องนอนห้องแรกบนชั้น2นะครับ
ครับผม
ทางฝั่งซ้ายมือหลังจากที่ขึ้นบันไดมานะครับก็จะพบกับห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับซึ่งห้องน้ำห้องนี้เนี่ยก็จะมีประตูทางเข้าออก2ทางเพราะว่าจะเป็นห้องน้ำที่ใช้สำหรับห้องนอนที่อยู่ติดกับห้องน้ำนี้ด้วย
ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับ
ใช่ครับผม ก็พามาชมห้องนอนห้องที่2นะครับบนชั้น2ก็มีทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์หมดเลยนะครับทั้งโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าเตียงนอนแล้วก็เตียงเสริม
ซึ่ง ถ้าสังเกตจริงๆเราจะมองเห็นวิวเขาจากห้องนอนได้เกือบทุกๆห้องเลยนะครับ
ใช่แล้วครับคือต้องบอกว่าบ้านเขาวงเนี่ยก็สมตามชื่อบ้านนะ
ครับผม
คือเขาเยอะอะครับเขาแทบจะล้อมรอบเลยออกจากห้องนอนห้องที่2นะครับเดี๋ยวไปชมห้องนอนห้องสุดท้ายกันบริเวณด้านในสุดบริเวณขวามือของเราตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับด้านหน้าห้องของแต่ละห้องก็จะมีบันไดขึ้นไปยังชั้น3รูฟท็อปด้านบน
ครับผมซึ่งท่านเจ้าของทำไว้เป็นที่
นะครับ
นั่งเล่นชมวิวนะครับ
ครับผม ก็ห้องสุดท้ายนะครับห้อง ที่3บนชั้น2ห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องใหญ่นะเพราะว่า
ครับผม
ท่านเจ้าของใส่เตียงขนาด6ฟุตเอาไว้แล้วก็มีเตียงเสริมอีกถึงอีก3เตียงเลยทีเดียว แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น โซนที่
เรียกว่าเป็น walk-in
Walk-in closet นะครับเข้ามาเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นตู้เสื้อผ้าส่วนแต่งตัวเนี่ยก็อยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ
ครับผม
ส่วนทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยครับห้องน้ำแต่ละห้องของบ้านหลังนี้ถือว่าใหญ่จริงๆนะครับ
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราขึ้นไปชมดาดฟ้าด้านบนกันสักนิดหนึ่งนะครับ
บันไดทางขึ้นไปยังดาดฟ้าเนี่ยเป็นบันไดเหล็กนะครับบันไดวนโอเคครับบริเวณดาดฟ้า ของบ้านหลังนี้ตอนนี้วิวเขา360องศาเลย
ใช่แล้วครับก็ถือว่า ชมวิวได้ 360 องศาจริงๆนะครับ
ครับผม
สวยงามมากๆเลย
ท่านเจ้าของก็ทำเก้าอี้เอาไว้นั่งชมวิวอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ ผม โอเคครับพี่ชายครับเราก็ชมกันมาครบถ้วนแล้วครับอยากทราบแล้วครับว่าท่านเจ้าของเนี่ยเสนอขายไว้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ชายครับ
ครับผมบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่บนที่ดินขนาดพื้นที่ 240 ตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับตัวบ้านเป็นบ้านก่ออิฐถือปูนนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย250 ตารางเมตรประกอบไปด้วย4ห้องนอน 4 ห้องน้ำ
ครับ
1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องครัวนะครับอายุบ้านเนี่ยประมาณก่อสร้างมาแล้วเนี่ยประมาณ 7 ปี ท่านเจ้าของเนี่ยขายพร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยทุกชิ้นนะครับในราคา
ครับผม
10,900,000 บาท
10,900,000 บาทนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ
ครับผมสำหรับบ้านที่อยู่ในโครงการ The Paradise เขาใหญ่เนี่ยนะครับมีการเสียค่าส่วนกลางนะครับอยู่ที่ตารางวาละ 3 บาทนะครับส่วนค่าน้ำเนี่ยก็หน่วยกิตละ 10 บาทค่าไฟหน่วยกิตละ 5 บาท
ครับผม
นะครับ
ครับก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะมาชมบ้านหลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องคุณชายขายที่ที่เบอร์
064-797-8978 ครับผม
ครับผมพี่ชายและน้องชายนะครับยินดีจะพาทุกๆท่านนะครับมาชมบ้านหลังนี้ด้วยตัวท่านเองนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องฝากทุกท่านนะครับกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องคุณชายขายที่ในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่า
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ